สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โชคดีกันบ้างไหมครับ สำหรับคลิปแรกประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ก็นำเสนอยายแลนะครับ พี่น้องไทยเลย ก็เข้าตลอดนะครับ ผมก็ได้ติดตามตลอดเลย ก็อยากจะนำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับยายแลนะครับ รู้สึกว่าเข้าทุกงวดเหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ก็อยากจะนำเสนอนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เลขสามตัวที่ สาม สี่ หก แปด สี่ ห้า สาม สี่ แปด สอง หก แปด สาม หก ห้า สี่ หนึ่ง หก แปด สี่ หนึ่ง แล้วก็ สอง ห้า แปด นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดวันที่หนึ่ง เดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เขาให้เลขเด่นมาที่ สาม กับ สี่ นะครับสำหรับชุดแรกนะครับ ก็คือ สาม สี่ ห้า สาม เก้า สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง แล้วก็มาดูที่เลขสองตัวนะครับ เลขสองตัวในงวดที่ผ่านมานะครับ ยายแลก็ให้มาที่ สี่ หก นะครับ สี่ ห้า สี่ แปด หก แปด สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ หนึ่ง หก สี่ หนึ่ง ห้า แปด แล้วก็ สอง หก นะครับ ก็ถือว่าเข้าทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ คือ สี่ หก และ หนึ่ง หก หนึ่ง หก ก็ หก หนึ่ง นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนธันวาคมนี้นะครับ ก็ให้เด่นมาที่ สาม กับ สี่ นะครับ ยายแลให้เด่นมาที่ สาม กับ สี่ นะครับ ก็จะมีเลข สาม สี่ สาม เก้า สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม ห้า สี่ เก้า สี่ ห้า แปด สาม เจ็ด สาม หก สาม ก็มีไม่กี่ชุดนะครับสำหรับหวยยายแลนะครับ เราก็จะเอาหวยยายแลไปกระทบกับเลขอาจารย์ดังๆอาอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ถ้าออกมาเมื่อไหร่เราก็จะมากระทบทันทีนะครับ เราก็จะเอามาตัดกันว่าจะตรงกันไหมนะครับ ก็ดูไว้หลายสำนักนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจบารมีหลวงพ่อรวยรุ่นรวยพันล้าน จงบันดาลประทานพรให้เพื่อนๆแฟนคลับทุกท่านนะครับ จงโชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ